สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มไปดูความรักของชาวราศีพฤษภที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Knight of Cup หรืออัศวินถือถ้วยนะครับ เจนภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับถือถ้วยทองคำแล้วเหมือนกับถือขี่ม้าสีขาวมาอุปการะหรือเอาสิ่งดีมาให้คุณ ฉะนั้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ ความรู้สึกดีๆของชาวราศีพฤษภท่านเนี่ยเรื่องชะตานะครับเรื่องของความรักหรือชีวิตช่วงนี้อาจจะเหมือนกับเริ่มดีขึ้นเริ่มมีสิ่งดีเข้ามา เริ่มเหมือนกับได้เหมือนกับพบเจอแสงสว่าง พบเจอความอวยพร พบเจอคำทำนายที่ดี ฉะนั้นหลายๆคนผมขอทำนายแบบนี้แล้วชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมคือ ได้รับพรดีได้รับความรู้สึกดีๆ เริ่มมีสิ่งดีเกิดขึ้นมาได้รับความรัก มีคนเอาความรักมาให้คุณขี่ม้าขาวเจ้าชายขี่ม้าขาวซินขี่ม้าขาว เอาความรู้สึกดีมาให้การปกป้องการดูแลนะครับ ความรู้สึกที่เหมือนกับจริงใจ บริสุทธิ์ใจอย่างเงี้ย แต่เกิดใครที่มีปัญหาเรื่องความรักล่ะ ไพ่ใบต่อมา Eight of Swords หรือไพ่หนึ่งดาบครับ หลายๆคนมีปัญหาเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง ไพ่หนึ่งดาบช่วงนี้เป็นไพ่ของการตัดปัญหาหรือการเคลียร์ใจ ผมรู้นะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าพอเราเริ่มมีปัญหากันหรือทะเลาะกันมากขึ้นเนี่ย เหมือนใครสักคนเป็นนกอินทรีที่เดินจากกันไปเห็นไหมครับ โบยบินจากกันไปอ่ะ แต่สุดท้ายก็กลับมาบินไปด้วยกันบินคู่อยู่ด้วยกัน เหมือนกับเราเป็นคู่กันอะยังไงมันก็ ผ่านปัญหาหรืออุปสรรคไปด้วยกันได้อยู่แล้ว ฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบใบนี้ก็ทำนายว่าในกรณีที่มีปัญหาเรื่องความรักกับชาวราศีพฤษภคนที่คุณรักเนี่ย มันเหมือนกับคนที่เคลียร์ใจกัน ช่วงนี้อาจจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นว่า เฮ้ย ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็อาจจะเลิกลาหรือจบปัญหาเหล่านี้ไปเลยนะ ปล่อยกันเป็นอิสระไปเลยนะ ปล่อยกันเนี่ยให้โบยบินจากกันไปเลยนะ แต่ไพ่หนึ่งดาบใบนี้หมายความว่าการเข้ามา หนึ่งดาบ การผ่านปัญหามากกว่าที่จะเคลียร์กัน ที่จะเลิกกัน ที่จะตัดกันไป ฉะนั้นหนึ่งดาบที่นี้ผมทำนายในกรณีที่มีปัญหาเรื่องความรักได้ว่าชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย ช่วงนี้ได้รับความเข้าใจกับคนรักมากขึ้น ได้ขับความเข้าใจกันมากขึ้น ได้เคลียร์ใจกันมากขึ้น ได้เข้าใจกันมากขึ้น เพราะเขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าไพ่ใบที่สาม เป็นไพ่ของ Six of Swords หรือไพ่หกดาบ เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วครับว่าชาวราศีพฤษภในท่านเป็นเหมือนกับคนที่ยอมเจ็บยอมเสียใจ เพราะไม่มีคุณเนี่ย เขารู้เลยว่าคนที่เจ็บแทนเขามาตลอด คนที่อดทนกับเขามาตลอด คนที่ยอมให้เขาทำร้ายขนาดเนี้ย หรืออยู่กับเขามาขนาดนี้รักเขามาขนาดเนี้ย ก็คือคนที่คนที่เหมือนกับหกดาบเห็นไหมครับ ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งพายเรือเพื่อคนที่เขารักอะ เพื่อให้เขาคนรักของเขาเนี่ยไปถึงฝั่งแม้ตัวเองจะต้องน้ำตาไหล แม้ตัวเองจะต้องเจ็บปวดหรือเสียใจหรือถูกหักหลัง หรือถูกทำร้ายหรือถูกทิ้งไว้กลางทาง ก็ยอม ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าพอคุณทำแบบนี้มันเหมือนกับหกดาบครับ ทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้หมายความว่าคุณคิดว่าคนรักของคุณเนี่ยจะไม่กลับมา คุณคิดว่าคนรักของคุณจะเหมือนกับทิ้งเราไปแล้ว จากเราไปแล้ว เราเลยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราเลยไปเจอสิ่งดีเราเลยปล่อยไปตามเวรตามกรรม เราเลยตัดปัญหาหรือเคลียร์ใจกันออกไป หรือว่าตัดกันออกไปซะ หลุดพ้นกันจากไปซะ แต่พอเป็นไพ่หกดาบหมายความว่าสุดท้ายคนรักที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ย มันเหมือนกับพอทำร้ายคุณเขาอาจจะปล่อยคุณทรมานนะ ปล่อยคุณร้องไห้ แต่พอเขาเสียคุณไปแล้วอ่ะ อัศวินถือถ้วยกับไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าเขาเริ่มรับรู้ถึงความจริงใจเขาเริ่มรู้ถึงความดีของคุณเขาเริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกที่ บริสุทธิ์ใจของคุณครับก็เลยนะว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้หมายความว่าคนที่เลิกรากันไปหรือปัญหากันไป เริ่มรู้แล้วว่าคุณมีค่าแค่ไหนคุณมีคุณค่าคุณมีความรักคุณเจ็บปวดเสียใจทรมานแค่ไหนเพราะเหมือนกับหกเหรียญ ไพ่ใบที่สี่ครับทำไมเขาถึงรู้สึกตัวล่ะ คุณอาจจะเป็นการ support เขามาตลอดคุณอาจจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะ และหกเหรียญหรือ Six of Pentacles ใบนี้หมายความว่าพอไม่มีคุณน่ะเขาก็เหมือนกับสูญเสียสิ่งสำคัญสูญเสียสิ่งที่มีค่าไปครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเขารู้ว่าเขาจะเสียคุณไปไงครับ เขาเริ่มจะเสียคุณไปเขาเริ่มรู้ตัวว่าจะเสียชาวราศีพฤษภไปเขาเลยเหมือนกับรู้ว่าตัวเองของคุณเองเนี่ยคุณกลับได้รับลาภได้รับเงินทอง ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภในช่วงนี้คนรักของคุณเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าเริ่มกลับมาเสียดายเริ่มกลับมาขอความช่วยเหลือขอยืมเงินกลับมาติดต่อกลับมาแบบขอคืนดีเลยนะแต่ชาวราศีพฤษภเองมีไพ่หกเหรียญเข้ามาเป็นภาพของอีกคนหนึ่งที่มีเหรียญลายล้อมที่มีคนมากมายต้องการคุณ ก็ตอบว่าช่วงนี้อาจจะมีความรักที่ดีเข้ามาด้วยลาภลอย มีชีวิตที่มีความสุขมีชีวิตที่ดีหลุดพ้นจากเวรกรรมมีความสุขมากขึ้น แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าคุณเลือกได้นะคุณจะกลับไปให้ทานกลับไปหาความเจ็บกลับไปแก้ไขความเสียใจและดีกว่าเดิมไหมยังให้คุณค่ายังรักเขาอยู่หรือเปล่าหรือคุณจะเลือกที่จะอยู่กับคนที่เขาต้องการคุณอยู่คนที่เขารักคุณอยู่ที่ที่เรามีค่า นะครับอยู่ตรงไหนแล้วมีค่าเราก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นแล้วก็การแนะนำชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนนี้ด้วย ฉันไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเป็นไพ่ของ Three of Pentacles ครับวันนี้คุณอาจรู้สึกว่าแม้ชีวิตไม่เป็นดั่งใจแม้ว่าคุณจะไม่ถูกเลือกหรือเขาไปเลือกคนอื่นเป็นเรื่องของการนอกใจ แต่สามเหรียญทำนายและท้ายที่สุดเขารู้ครับว่าคุณคือสิ่งดีของเขา ผมเลยนะว่าสิ่งที่ชาวราศีพฤษภได้รับในช่วงนี้คือหมายความว่าได้รับโอกาสดีๆและพลังงานดีๆคนรักกลับมาหากลับมาเห็นคุณค่ากลับมาต้องการคุณแต่คุณอาจจะเหมือนกับไปทำสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีแล้ว ผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่ล้มอยู่หรือเสียใจหรือเจ็บปวดทรมานร้องไห้อยู่ตอนนี้หรืออกหัก ไพ่ใบนี้หมายความว่าลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆซะลุกมาทำสิ่งดีเพื่อตัวเราเองลุกขึ้นมาเลือกสิ่งดีให้ตัวเราเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกสิ่งดีให้ตัวเราเองหรือว่าเริ่มดีขึ้นชีวิตดีขึ้น ผมทำนายแล้วคุณจะมีสามเหรียญกับหกเหรียญคุณจะมีลาภลอยคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมีความสุขคุณจะมีชีวิตที่มั่นคงดีขึ้นดีกว่าเดิมมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ได้หรือมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตอะคนที่ทิ้งคุณไปเห็นไหมครับใส่ชุดสีแดงกลับมาพร้อมกับนักบวชอยากจะกลับมาขอคืนอยากจะกลับมาขอดีอยากจะกลับมาขอคืนดีด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกินหกเดือนไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยแนะนำว่าอาจจะส่งคลิปนี้เพื่อไปติดต่อพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันได้ยังไม่สายนะยังรับฟังกันได้นะยังหาสิ่งดีต่อกันได้นะลองมองหาสามเหรียญไหมครับว่าลองมองหาสิ่งดีที่มีต่อกันดูลองมาหาคำตอบลองค้นหาหัวใจลองคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากันดูเช่นเฮ้ยเราเคยไปกินข้าวเราเคยไปเที่ยวด้วยกันเราเคยเหมือนกับทำสิ่งดีร่วมกันมาเคยทุกข์สุขไปด้วยกันเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเคยมั่นคงหรือหลายคนถึงขั้นสร้างครอบครัววางแผนชีวิตไปด้วยกันนะถ้าสิ่งเหล่านั้นมันสำคัญหรือยังดีอยู่หรือยังมองไปทางที่ดีอยู่หรือมีความรักอยู่เนี่ย ยังไงก็จะกลับมาเข้าใจกันยังกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ยังไม่สาย พอไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ The World เข้ามาคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นขอโทษการเริ่มต้นที่เหมือนกับทุกอย่างที่คุณให้เขาไปอ่ะผมคิดว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ให้เขาหมดทั้งตัวหมดทั้งกายหมดทั้งใจแล้ว เช่น The World ที่นี่ผมเลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านมีใครสักคนเนี่ยจะขอโทษคุณ มีใครสักคนหนึ่งกลับมาขอคืนดี แต่คุณคือ The World ครับ คุณเริ่มต้นใหม่คุณกำลังเจอสิ่งดีคุณมีชีวิตที่มีความสุขมีชื่อเสียง คุณหลุดพ้นแล้วอะมันเหมือนกับเราผ่านความเจ็บปวดหกดาบ ผ่านความเป็นความตายผ่านช่วงลำบากผ่านช่วงที่ไม่มีค่าอะไรไปแล้วอะ และหกดาบใบนี้นะครับกับไพ่ The World หมายความว่าเราผ่านความทุกข์ไปแล้วแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่มีความสุขจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดี มีชื่อเสียง มีโอกาสพบเจอความรักที่ ไม่ต้องมีอะไรหัวใจแลกใจอะแต่ความรักเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าได้รับโอกาส ก็เลยตอบว่าชาวราศีพฤษภเรื่องของการเงินการงานชีวิตช่วงของคุณวันเกิดคุณเนี่ยคือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเหมือนกับเราได้เกิดใหม่เพราะวันเกิดคุณอะเนาะคิดซะว่าเราเกิดใหม่ซะ และไพ่ใบนี้หมายความว่าลาภลอยเงินทองไหลมาเทมามีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีเจ้าชายขี่ม้าขาวมองคุณเป็นของมีค่ามองคุณเป็นสิ่งที่มีชีวิตมองคุณเป็นเจ้าหญิงของเขาใส่ชุดสีขาวเห็นไหมครับ ก็เลยตอบว่าที่การเริ่มต้นใหม่ที่ไปเจอไพ่ Two of Cups ชาวราศีพฤษภมีโอกาสเจอคู่รักรักแท้ ที่ตามหารักแท้ที่มีคุณค่ารักแท้ที่ใจแลกใจรักแท้ที่เป็นเหมือนกับ romantic lover นะครับคู่บุพเพสันนิวาสนะครับรักแท้ที่เหมือนกับมันเป็นของคุณนั่นแหละ แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าพอคุณจะหลุดพ้นไปสองถ้วยหมายความว่าคนรักที่เลิกลาหรือนอกใจไปเนี่ย สองถ้วยผมขอตอบแบบนี้แล้วกันว่าเป็นการกลับมา The Moon กลับมามองดวงจันทร์กลับมารู้สึกตัวกลับมานึกคิดได้กลับมารู้สึกถึงความรักที่หลังตอนที่คุณเนี่ยอยู่ดีมีสุขตอนที่คุณตายตอนที่คุณเจ็บตอนที่คุณเสียใจเนี่ย เขาไม่กลับเขากลับทิ้งกันไปเขากลับลืมกันไปเขากลับทำร้ายกันนะ ฉัน Ten of Swords ไปนี้ทำนายว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านครับถ้าเกิดใครยังทุกข์ใจร้องไห้เสียใจตอนนี้ผมคิดว่าคุณอาจจะเป็นไพ่สิบดาบอกหักเจ็บเจียนตายหรือถูกทิ้งนะไพ่ใบนี้หมายความว่าฝนมันตกนะครับแต่มันเหมือนกับเดี๋ยวมันก็จะผ่านฤดูกาลนี้ไปนะ แต่หลายคนยังอยู่ฤดูร้อนอยู่อาจจะร้อนเหมือนกับตกนรกนะครับให้เปรียบเทียบแบบนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอหรือฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิมันต้องดีกว่าฤดูร้อนแน่นอนฉะนั้นฤดูร้อนนี้อาจจะไม่มีกันและกันฤดูร้อนไม่เหมือนเคยยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเหมือนเคยครับฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนเก่า แต่สิบดาบครับความรักที่มันจบไปเจ็บไปแล้วเสียใจไปแล้วเนี่ยมันก็ดีกว่าตายทั้งเป็นมันก็ดีกว่าอยู่แบบไร้ตัวตนดีกว่าอยู่แล้วตายทั้งเป็นไปตลอดชีวิตนะ ฉันไพ่เป็นเรื่องขอบคุณที่เคยทิ้งกันกับคุณที่เขาทิ้งกันไปมันทำให้เรารู้ว่าเราเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่เจอสิ่งดีๆแต่คนที่ทำร้ายคุณไปในวันที่คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ย ผมนายแล้วว่ายังไงก็จะกลับมาเพราะช่วงนี้คุณโดดเด่นเรื่องของการมีเสน่ห์การมีเงินทองการมีลาภลอยการมีความรักที่ดีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนขอเพียงให้คุณอย่าไปปักหลักขอเพียงให้คุณอย่าไปจมอยู่กับความทุกข์อย่าไปจมอยู่กับความเสียใจแค่คุณเปิดแค่คุณเปิดใจแค่คุณลองมองแค่คุณลองเริ่มต้นทำเพื่อตัวเองเริ่มใหม่กับตัวเองนั่นแหละคือสิ่งสำคัญครับ มันยังไม่สายนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วย พอไพ่ใบต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมคือการเฉลิมฉลองเห็นไหมครับการออกมาเป็นครองคู่การออกมามีความสุขผมเลยนะว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะถึงขั้นคู่รักคู่ครองรักแท้ที่ถึงขั้นแบบแต่งงานอยู่ยาวสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่ด้วยกันหรือคนรักที่เหมือนกับเสียกันไปเนี่ยก็จะมีข่าวดีนะครับจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาเรียนรู้ จะกลับมาหยุดทำร้ายกันแล้วอะสิบดาบขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะกันจะกลับมาเห็นคุณค่าและเหมือนกับเขาขอโทษที่เขาทำร้ายคุณไปเขาขอโทษที่เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บเสียใจไปจนตายหรือเสียใจจนอยากจะเลิกกับเขาหรือไม่อยากกลับมาหาเขาแล้วอะแต่เขาแค่จะบอกว่าเขาขอโทษนะที่เขาเลือกผิดเขาขอโทษที่เขาทำผิดเขาขอโทษที่เขาทำอะไรที่ผิดไว้เลวร้ายกับคุณเอาไว้ครับแต่ไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้หมายความว่า The World และสี่ไม้เท้ามันคือการที่ได้รับข่าวดีการได้รับกลับมาคืนดีกันการได้รับกลับมาเข้าใจกันนี่คือสิ่งที่เราจะบอกคุณและนี่คือความรักหรือดวงชะตาที่ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยได้รับนั่นเอง พอไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภคือ The Star ดวงมีเสน่ห์ดวงมีมหาโชคดวงมีหน้าหน้าตามีคนรักคนอุปถัมภ์ถึงขั้น The World แล้วก็ The Star และสี่ไม้เท้าเลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้คือการกลับมาขอโทษการกลับมาขอคืนดีการกลับมารักษาคุณกลับมาขอโอกาสอยู่ที่ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมนะครับยังรู้สึกหัวใจอยู่หรือเปล่าหรือคุณเจ็บตายไปแล้วเสียใจไปแล้วหรือเริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรือออกมาแล้วหลุดพ้นไปแล้วนั่นเองครับถึงบอกถ้าเกิด The World The Star ใบนี้มันคือการที่เขาอยากจะบอกคุณแค่นั้นเองว่าเขาเห็นคุณค่าแล้วนะเขารู้สึกถึงความรักเขารู้สึกแล้วนะว่าคุณมีค่าแค่ไหน เขากลับมาเสียดายคุณนะกันเขากลับมาขอโทษคุณนะกันแม้ว่าจะไม่ได้กลับมารักกันแต่มันคือการเคลียร์ใจหรือผ่านดวงชะตาอันนี้ที่ผมจะบอกหรือสื่อกลางให้กับคุณครับ และสุดท้ายไพ่ The Star ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครยังรักษากันได้อยู่ยังรักกันได้อยู่ยังเพิ่งเลิกเพิ่งรักกันไปไม่เกิน สามถึงหก เดือนเนี่ย นะครับหรือไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปีถ้าเกิดยังรักกันอยู่นะ The Star The World นะครับและสองถ้วยพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกันหากใจเรายังรังตรงกันอยู่หากใจเรายังรักกันอยู่ยังคงมีวันของเราอยู่นะไพ่เป็นที่แนะนำว่าถ้าเกิดส่งคลิปนี้ไปหรือว่าไม่ต้องส่งก็ได้แชร์คลิปนี้หรือแท็กเข้ามาก็ได้นะหรือบอกเขาเองก็ได้ มันยังไม่สายแล้วครับยังมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ยังกลับมารักใหม่ยังกลับมาเหมือนกับลองดูอีกทีได้ไหมเริ่มต้นอีกทีได้หรือเปล่าเราเป็นเหมือนกับเรื่องราวดีๆที่มีแก่กันได้หรือเปล่าเพราะไพ่สามเหลี่ยมหมายความว่าคุณเคยเหมือนกับที่ผมพูดไปไงภาพถ่ายที่เราเคยถ่ายด้วยกันรูปถ่ายที่เราเคยไปเที่ยวเคยกอดกันเคยจับมือเคยนั่งอยู่เคียงข้างกันเคยผ่านอะไรมาด้วยกันเคยมีสิ่งดีด้วยกันเคยมีความรักความรู้สึกดีๆความสุขร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งมากมาย สิ่งเหล่านั้นมันคือหนังสือเล่มเก่าที่ยังคงอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นครับยกเว้นตอนที่เราเลิกกันยกเว้นตอนที่เราจากกันไป ฉันต้องกลับมาแก้ไขเรื่องราวที่มันยังค้างคากันอยู่ยังกลับมาแก้ไขหนังสือเรื่องราวไม่ให้ตอนจบมันเจ็บไม่ให้ตอนจบ มันแย่แบบนี้ก็ได้นะยกเว้นตอนจบของมันนั่นเองครับ ส่วนไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านว่า The Frog Prince ครับวันนี้ทุกอย่างมันอาจจะเลวร้ายนะแต่เดี๋ยวคุณจะได้ยาถอนพิษเดี๋ยวคุณจะได้กลายเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงนะครับวันนี้คนอาจจะมองคุณไม่ดีคนรักของคุณอาจจะมองคุณแย่ๆหรือความสัมพันธ์ของคุณหรือดวงชะตาของคุณตอนนี้มันไม่ดีมันเป็นเหมือนกับกบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้รับยาถอนพิษเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มฮีลใจตัวเองอย่างที่ผมพูดไปครับการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองการได้รับยาถอนพิษคือการ ปลดปล่อยการปล่อยวางการเริ่มต้นมีความสุขการให้โอกาสตัวเองการดูแลตัวเองการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเดี๋ยวคุณจะเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงที่มีแต่ใครสักคนหนึ่งอยากจะกอดคุณไว้กลับมาต้องการคุณไว้กลับมาจุมพิษคุณไว้ด้วยความรักแท้นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดมีอะไรที่มันเลวร้ายหรือน่าเกลียดหรือว่าน่ากลัวเนี่ย แก้ไขมันดีได้นะไพ่ใบนี้อยากจะบอกชาวราศีพฤษภแล้วก็คนที่คุณรัก คือการแนะนำครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ